วา เพชรเชียงยืนแทงเข้าขวาคืนอ่า โอ้ยพละกำลังเหลือเฟือครับ เป็นหนึ่ง กรรมการเตือนแล้วว่าไง เดินหน้าเข้าหาเพชร เพชรเชียงยืน จับแล้วตี เพชรเชียงยืนจับแล้วตี อ้าวมีแข้งด้วยมาอ่าอ่ามา แยกแยกแยกออกมาออกมากลางเวทีดีกว่า เดินหน้าฆ่าอย่างเดียวครับเพชรเชียงยืน พละกำลังเหลือเฟือว่างั้นที่ซ้อมมาเต็มร้อย ห้ายกนี่สบาย มีแข้งขวานำไปครับเพชรเชียงยืน เป็นหนึ่งก็ดักครับดักรอจังหวะสองอยู่ โอ้ยการคอดอกนี้ จับแล้วตีตี ยังไม่เต็มข้อเท่าไหร่แต่โดนละก้านคอ เพชรเชียงยืนยังเดินหน้าเหมือนเดิม มามาสิไปเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะสองครั้งแล้วอ่าเป็นหนึ่งเพชรยังยืนเตือนท่านแล้วเตือนท่านแล้วเออระวังก้านคอท่านดีๆ หมดยกที่สามเออครับหมดเวลาแล้ว โดนแข้งซ้ายดักของเป็นหนึ่ง ออกมาฝีมือแล้วครับเป็นหนึ่งยกนี้ เดินหน้าค่ายอย่างเดียวเขาแล้วครับ เพชรเชียงยืนแทบจะวิ่งใส่เลยนะ เอาใจท่านผู้ชมมาวิ่งใส่เลย เอาแล้วครับ อ่าแยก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 มา ทำได้ทำไปเลยครับยกที่สี่แล้ว ยกสำคัญยกนี้ วิ่งเข้าไปวางแข้งขวาได้ทีนึงจับแล้วหักมาล้มอ้าว อ่า ลุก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  อ่าทำได้ทำได้ครับนี่เพิ่งยกที่สี่เองอ่าต่อเนื่องหน่อยต่อเนื่องหน่อยครับยกที่สี่อ่า จากกรรมการมามาบอกให้ชกกันหน่อยวะเนี่ย นี่เป็นแค่ยกที่สี่เอง ครับทางเจ้านายท่านบอกมาว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบอกว่า ยกนะครับคู่ต่อไปอาราแบ้เสียไผ่หนองบัวซอ วันนี้ฟาดปากกับหลอกลวงเล็กสจเชียงยืนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคู่ค้ำนะครับโกโก้เล็กปอเปียกอุดรกับนารูโตะใจลูกกันทละ กับสเตฟฟี่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นเตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ ต่อไปยกที่สี่พี่เลี้ยงลงครับ ท้ายครับ วิ่งใส่เลยครับ เพชรเชียงยืน เออจับได้ตีไหม จับได้ ยังวิ่งใส่อยู่เหมือนเดิมครับ เพชรเชียงยืนอ่า หมดยกสุดท้ายครับที่มุม มุมน้ำเงินครับเป็นหนึ่งสอพลมิตรได้รับการชูมือ
ส่วนผู้ชนะ